ไปจับทางนั้น
อ๋อ
เสียบลงมาเลย
นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง
อ่านี่เออ
บาทที่นี่งบทั้งหมดทั้งปวงเฮ็ดแล้วเบิดนี่เท่าใดเบ็ดเสร็จเลย
กับคือเบื้องนี่เสื้อ
เสื้อสองพันสี่
แม่นตะขี่มันนี่สองพันแปด
อัน จักแปลงก็ย้ายทั้งหมดนี่
ยี่สิบสองหรือยี่สิบสาม เขาอัน
เอาตีตีเป็นเห็ดซะเฮาเก็บหมดคือแปลงนี่มือหนึงเก็บได้จักกิโลต่อมือ
แล้วแต่มือเห็ดออกเนาะ
เอาสมมุติว่าเก็บเจ็ดมือแรก
สมมติว่าย่างกี่ไร่ก็สี่สิบห้าสิบ
ปาด สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่น้องมาพอกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้กับอร่อยลั่นทุ่ง channel เนาะพี่น้องมื้อนี้อร่อยลั่นทุ่งพาพี่น้องมา เบิ้งแปลงเห็ดค่ะอันโอ้ยมาว่าท่านเพิ่นเห็ดเพิ่นโกงโกงแล้วเมื่อวานมันบ่ย่าย
แม่น
โกงแล้วเมื่อวานพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้สิพาพี่น้องมา อ่ารู้จักขั้นตอนการเฮ็ดเห็ดว่าเฮ็ดจังใดใส่งบประมาณเท่าใดเฮ็ดจักมือจังใดเก็บดอกจังซี่เนาะค่ะเดี๋ยวสิถามยายแต่ว่าตอนนี้นี่ เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างไปเปิดเบิ้งเชื้อเห็ดซะก่อนเนาะค่ะพี่น้องว่ามันเป็นจังใดตอนที่เพิ่น เฮ็ดแล้วแล้วเนาะค่ะไปไปเบิ่งน้ำกันเลยค่ะ
แล้วเฮ็ดหยัง
นี่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวยายเราจะเปิดให้เบิ่งอันยายแพงอายุจักปีแล้วก็
หกสิบเจ็ด
ยายอายุหกสิบเจ็ดปีแล้วพี่น้องนี่พี่น้องก็สิประมาณนี้ค่ะ เชื้อเห็ดเห็ดเป็นอันเขาเอิ้นเห็ดเป็นแทงมันบ่ยาย
แมน
อันเพื่อที่สิให้เห็ดมันเกิดอยู่ช่วงใดบอกเพิ่นแหน่จ้ะสิใส่ให้เบิ่งแหน่
ช่องนี้ช่องนี้หลังบอก
อ๋อ
ขึ้นชั่วโมงวันเถอะ
สิขึ้นสู่หมองเลยแม่นบ่
แมน
อันนี้ก็ขึ้นนี่ก็ขึ้นขึ้นเบิดเลย
แมน
อืมแท็กซี่นี่มีสิทธิ์ขึ้นบ่หันข้างๆสิ
ขึ้นนี่ละตัวนี้ละมันขึ้นขันมันมันจะขึ้นตัวนี้ก่อนนี่
อ๋อ ระบาดที่นี่เฮา เฮาเฮ็ดจังซี่ประมาณจักมื้อมันจังสิออกดอกบัดที่นี่
ย่างชากับสิบสามมือ
สิบสามมื้อ
แมน
ก็ซ้ำสองอาทิตย์เนาะ
แมน
บ่นับมื้อโกง
อันนับตั้งแต่มือปลูกมาเลย
อีกสิบสาม อ๋อ อัน
ขันซาที่สุดสิบห้า
ซาที่สุดสิบห้าระบาดที่นี่อัน ตอนเฮาลงเชื้อเห็ดนี่หมดนี่นี่จักแปลง หลายปานใด
ยี่สิบสามแปลง
ยี่สิบสามแปลงจักรถ
อันขี่มันสี่ตัน
ปาดสี่ตันเพิ่นขายตันจักบาทบัดทีนี้
ตันละเจ็ดร้อย
มีอุปกรณ์อย่างอื่นนำบ่
ก็มีพยางพยางก็ไม่ละ
อ๋อ
ร้อยห้าร้อยร้อยเจ็ดสิบ
ผ้ายางนี่บ่ผ้ายางอ่ะ
แมน
ไม่ละบัดที
ไม่ละร้อยเจ็ดสิบไม่หนึ่งมันสิได้อยู่สี่แปลง
อ๋อ อืมแล้วบัดนี้เฟี้ยงจังซี่เฮาบ่ได้ซื้อดอกเนาะ
ไม่ได้ซื้อเพียง
ต่อเฟี้ยงเฮา
อืม
อัน บาดที่นี่งบทั้งหมดทั้งปวงเฮ็ดแล้วเบิดนี่เท่าใดเบ็ดเสร็จเลย
กับคือเบื้องนี่เสื้อ
เสื้อสองพันสี่
แม่นตะขี่มันนี่สองพันแปด
อ๋อสองพันแปด
อืมขี่มันนั่นเอออันเสื้อนั่นมันอันถุงละร้อยมาละ มันมีมีอยู่เจ็ดถุง
อืมเจ็ดถุง เฮ็ดจักมือจังแล้วบัดทีนี้
สามมือ
กองสามมือหรือว่าร่วม
อันปลูกสามมือแล้วก็ก้งสามมือ
อ๋อปลูกสามมือกงสามมือร่วมกันจัง
แม่น
จังแล้วจังสี่
แม่น
อืม ป่านสมมุติว่าคันฝนตกลงมานี่เป็นหยังบ่หัน
คันตกว่าถ่วมมันก็ว่าเป็นหยังมันยังออกดี
อ๋อคันท่วมขึ้นมาพี่คือบ่ได้เลยแม่นบ่
คันบกไว้ก็ได้คันว่าบกไว้ก็เสื้อก็เน่าไปเลย
คันคืนนึงจังซี่บ่เป็นหยังเนาะ
คือว่าเป็นหยัง
อ๋อเอ้า
คันขึ้น
ว่าแม่นคืนว่านนี่ติฝนตกแหม
ตกมันก็มันถ่วมมันไหลเขาธรรมดา
มันก็ อืม
ว่าเป็นหยังซ้ำนั่น
บานนี้เฮาสมมุติเฮาเก็บนี่เฮาสงสัยบัดทีนี้
ส่งไม่ใช่การนี่ล่ะ
บ่ ก้านไหมก้าน
ไม่ใช่การนี่ล่ะ
อ๋อเพิ่นเพิ่น
เขาบักโบนี่ไหม
เพิ่นเอาน้ำกิโลจักบาท
สี่สิบบาทขายของคนสี่สิบบาท
ขายส่ง ขายส่งสี่สิบ
ขันเขาขายย่อยกับห้าสิบ
เพิ่นเพิ่นเอาน้ำจนว่าเฮ็ดไว้เลยแม่นบ่
เฮ็ดไว้โลหนึ่งสองโลมันก็เอา
อ๋อแล้วบัดที่นี่นี่ชุดหนึ่งนี่เก็บได้จักมื้อจังไว้หมดนี่
ย่างโดนสิบกว่ามือ
ตีไปจักสองอาทิตย์เนาะ
สองอาทิตย์นี่หมด
โอ้สองอาทิตย์ไว้ อัน เขาเฮ็ดเองเลยแม่นบ่ยายนี่
แม่น
เฮ็ดเองสองคนผัวเมีย
แม่น
เมื่อยบ่บัดที่นี่เฮ็ดเหรอ
เมื่อยอยู่แล้วเนาะ
เราอายุหกสิบเท่าใดก็
หกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ดปีแล้วเฮ็ดเวียกเฮ็ดจังสี่พี่น้องป๊าดเงินใจเราอีหลีอันอันเฮ็ดแปลงเฮ็ดนี่อยู่บ้านใดก็บอกเพิ่นแหน่ค่ะ บ้านหนองจอก
บ้านน้องน้องจอกหมู่สามตำบลนาไง
อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะพี่น้อง อันใกล้ๆกับบ้านอร่อยลั่นทุ่งนี่แหละค่ะ บ้านหนองจอกนี่เป็นบ้านพ่อของอร่อยลั่นทุ่งเนาะค่ะบ้านยาว่าง่ายๆว่าเป็นบ้านยากับบ้านปู่เนาะค่ะ กะ ขี่รถไปมากก็เห็นเพิ่นปลูกอยู่เรื่อยก็บ่มีโอกาสเขามาจ้าเทียพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ก็เลยเขามาถามยายนั่นแหละว่า เฮ็ดจังใดมาจังใดวิธีการเฮ็ดจังใดแน่เนาะค่ะก็นี่ล่ะเราก็ตามเราบอกนี่ล่ะค่ะ อัน จักแปลงก็ยายทั้งหมดนี่
ยี่สิบสองหรือยี่สิบสาม เขาอัด
เอาตีตีเป็นเห็ดซะเฮาเก็บหมดคือแปลงนี่มื้อหนึงเก็บได้จักกิโลต่อมื้อ
แล้วแต่มือเฮ็ดออกเนาะ
เอาสมมุติว่าเก็บเฮ็ดมื้อแรก
สมมติว่าย่างกี่ลายก็สี่สิบห้าสิบ
ปาดสี่สิบห้าสิบ
มืออย่างหนึ่งคันหน้านานั่นมันออกเป็นรอย
มัน โอ
คัน้
ขนาดฮ้อนๆคักๆจังซี่สิบ่ได้หลายทั้งฝนตกน้ำทั้งเอา
คันคันนาเดือนมีนาเด้อขันฝนตกมาแน่นี่เช้าละร้อยก็ได้
โอ้เราเอาไปเบิดเลยบ่ไอ้โบ
แม่น
อันยายเรามีคนรับรับไปขายให้ค่ะเราขายส่งกิโลละสี่สิบบาทเนาะพี่น้องก็ถือว่าบ่ได้เปลืองค่าน้ำมันเข้าไปในเมืองยากพี่น้องแค่ แค่ลงทุนแล้วก็ปลูกแล้วก็มีคนรับไปขายให้เนาะค่ะก็ได้กิโลละสี่สิบบาทก็ได้ทุนขึ้นจักบาทได้กำไรจักบาททันบัดนี้
เพียงหนึ่งก็ได้เป็นหมื่น
กำไรงวดหนึ่งอะนะ
แม่นเพียงหนึ่งก็ได้เจ็ดแปดพัน
โอ้ ก็ถือว่า
แล้วแต่เฮ็ดเฮาแหม
บ่ขาดทุนเนาะ
บ่ขาดจะเสียดอกมันหัง
อื ม
บ่ได้อันหลายคันเฮาลงหลายมันก็ได้หลายเนาะคันหาตันเฮาก็ได้หมื่นกว่าพุ่นล่ะ
อัน อ๋ออันนี้อันนี้เท่าใดก็สี่ตัน
สี่ตัน
แล้วบัดที่นี่อัน ยามเก็บเฮาเก็บยามใดหั่น
เก็บแต่ตีหนึ่งตีสองคันเฮ็ดหลาย้
โอ เก็บยามคืนแม่นบ่
แม่น
ฮอดกะว่าเฮาเก็บตีหนึ่งนี่เฮาแล้วประมาณตีสี่ตีห้าเขาเอาไปส่งแล้วเขาเอาไปขายแล้ว
บ่อันเที่ยงหนึ่งกับพุ่นละสามสองโมงกว่าสามโมงครึ่งพุ่นละเอาไปส่ง
โอ้เก็บเก็บเก็บจักชั่วโมงก็เก็บเห็ดนี่
โอ้โดนอยู่ดิกูว่าสิปาดแล้วแต่
จากตี จากตีได้ก่อ
คันเฮ็ดหลายนี่สิมาตีหนึ่ง
อืม
ตีหนึ่งแล้วพุ่นละพุ่นละซื้อสิแล้วก็สองโมงแปดสามโมงพุ่นละ
อ๋อโอ้
คันมีผู้มีผู้มาปาดซอยก็คือว่าปานนั่นบันเถอะ
เขาน้ำซ้ำปลาแห้งได้หันกันหิว
เขาเมียก็เขากินขนม
กันอยู่ในวางเจ็ดโมง เอาขนมมานมมานำ
ซื้อ แมน
อ๋อ
คันหิวแล้วก็ แล่นเข้าร้านค้าเอาขนมมากิน
คุณนะ เราอายุหลายเราก็แข็งแรง มีโรคประจำตัวหยังบ่นี่ยาย
นี่แน่อยู่ดิเรื่องเบาหวานเรื่องความดัน
โอ้ เพิ่นว่าโอ้ยท่านนี่หวีผมอยู่เสือกับบ่ทันนั่นอยู่แล้วก็ใส่เสื้อคลุมมาอันยายก็ได้แล้วก็
เสียเฮ็ดงานเนาะ
ฮู้จักแล้วมาตั้งแต่เป็นเด็กน้อยพุ่นพี่น้องสมัยตั้งแต่แล่นเล่นเป็นเด็กน้อยๆอยู่พุ่นบ้านนี้
แต่ว่าท่านนุ่งผ้าเป็น
แม่นจนว่าได้ลูกได้ผัวจนว่าอันเคิงคนเราก็ยังคือเก่าอยู่พี่น้องเราบ่เฒ่าเลยเด้อันยายแพง ค่ะ อันพอเฮาเก็บส่งเพิ่นแล้วเนาะล็อตหนึ่ง บ้านเฮาเฮาอันรื้อออกเบิดนี่เฮาต้องพักก่อนบ่เฮาจังสิมาเฮ็ดหม้องเก่าได้หรือย้ายหม้องใหม่
ย้ายไปหม่องใหม่เรื่อยๆได้สามปียังสิฮอดแต่ยังสิปลูกได้
อ๋อ จังสิกลับคืนมาปลูกได้
แม่น
ใช้เวลาห่างจาก ปลูกของมื้อนี้ไปอีกนับไปอีกสามปี
แม่น
ป๊าดที่ถูกพี่น้องคือใช้เวลาโดนแต่เป็นหยังเอาเพราะเหตุผลหยัง
มันก็ขึ้นอยู่แต่ว่ามันเป็นหูดขึ้นไว้บักหูดนี่ไหม
โอ้ คล้ายๆว่ามันมีเชื้อแล้วมัน เป็นมันอันนี้กันบ่
มันเป็นหูดปักเตเปตาดปาดมันบ่เป็นดอกเห็ดไหม
อ๋อ บ่
แม่น คันเราปลูกหม่องไม้นี่มัน แบบว่า
อืม
เฮาวนไปวนมา ปีปีนี้ก็ไปปลูกพุ่นว่าพุ่นละฮอด ฮอดเฮามาอั่นได้สามปีเฮายังสิง้อมาปลูกของเก่านี่แหละ
อืมเอาง่ายๆว่าเดือนหนึ่งเราปลูกเห็ดสองเที่ยแม่นบ่นี่ แม่นบ่
แม่น
เดือนละสองเที่ยปีหนึ่งกะสองสิเป็นยี่สิบปีหนึ่งก็ยี่สิบเที่ยพุ่นตัวนี้ยี่สิบรอบ
แม่น
ปลูกตลอดเลยแม่นบ่
ปลูกตลอดตั้ง
หรือว่าหน้าหนาวมันปลูกบ่บ่ได้
หน้าหนาวกับปลูกหลังปลูกแตะก้อนปีใหม่เป็นปีนี่
อ๋อ
คัน รออันเฮาเกี่ยวเขาแล้วคันดินแห้งก็คือปลูกเลยเนี่ย
อื ม
เอาเพียงเอาหยังแล้วก็ปลูกเลย
อันละบัดที่นี่เฟี้ยงในกรณีที่อั่น มันบ่แม่นยามหน้าจังซี่แหมบ่มีต่อเฟี้ยงกายไปพุ่นยามหนาวเดือนหยังไปพุ่นเฮาเอาใส่เอาอันเก่านี่บ่
เอาเฟี้ยงก็ เอาอันอันเฮาซื้อไว้ประจำไหมเสื้อ
เอาเฟี้ยงก่อนแม่นบ่
เออเฟี้ยงก่อนซื้อไว้หลายๆเห็นบ่บัด
ยามเฮาสิเอามาเฮ็ดเฮาสิเอาใส่น้ำพรมน้ำบ่
บ่เอาปกแห้งๆเลยดึงออก
ก่อนบ่ดึงออกติ หมายถึงว่าดึงออกจากก้อนมันเลยบ่
แม่นปกเลยบัดเฮามาหดมันจังเปียกเองของมัน
โอ้ มือ อ๋ นึกว่ามันเอาน้ำพรม
บ่บ่ได้พรม
อ๋อ
แห้งๆนี่เฮาก็สะเลยวันเถอะ
อืม
แล้วมันก็เปียกของมันเอง
ถือว่า แต่สมมุติว่าบ่มีหม่องปลูกอีหลีเฮาสิเฮ็ดจังใดบัดยับไปพุ่นติยับไปทางพุ่นบ่
บัดนี้ก็สิเศร้าเศร้าหัวนี่ล่ะ
เศร้างวดนี้
เศร้าหัวนี่ว่าสิถ้าดำหน้าผักดำหน้าจังซี่แหม
คัก อ๋อเก็บงวดนี้ก็สิดำนาซะก่อน
แม่น
ดำนาแล้วยามใดบัดทีนี้จังสิ
เกี่ยวข้าวแล้ว
อ๋อเกี่ยวข้าวแล้ว
อือ
โอ้
พุ่นละอันเดือนอัน อิหยังก็ท่านว่าพุ่นละเริ่มเลย
อื
เริ่มตัดเฟี้ยงตัดหยังเริ่ม
ม
ไถไว้ไถหยังไว้เลยวันเถอะ
อืม
บางที่ปีใหม่ก็ได้เก็บใส่ปีใหม่จังซี่แหม
อืมเคยมีบ่ว่าเพิ่นรับไปกิโลละสูงกว่าสี่สิบนี่มีบ่
บ่มี
ต่ำกว่านี้เคยมีบ่ยาย
บ่มีมีซ้ำมีแต่สี่สิบ
เอาสี่สิบไว้ยั่งไว้เลยเนาะ
ย่างไว้เลย
โอ้ก็ใครอยู่ถือว่า ถือว่าได้หลายดีเนาะ
แม่นก็รู้ตนผู้
แต่ว่าหนูเห็นนั่นเพิ่นเอาไปขายเนาะบัดนังจอกแต่ยามหนูมาโรงเรียนจังซี่เพิ่นขายโลหกสิบได้บัดเขาเขารับไปสี่สิบแม่นบ่
ขายน้ำมันละ
อันม่วนขายน้ำบ้านนี่แหมเพิ่นรับ
ผู้ลัง เออเออผู้รับรับสี่สิบ
สี่สิบคือกันแม่นบ่ นอกจากไอ้โบนี่แหม
เออ
อ๋อ
ถ้าว่ามันส่งอยู่นี่
มีขั้นต่ำบ่จังหมู่เอาไปรับจังซั่นสิบโลขึ้นบ่งั้นแล้วแต่เจ้าสิเอาจักโล
แต่แต่จะเฮาสิเอาจากโลจังซี่แหละล่ะ
อ๋อ
เราเลี้ยงผู้รับเขาบ่อั้นหรอกสามร้อยโลเขาก็มีไป
ปาด
มันส่งหลายเจ้ามันบ่ล่ะมันก็ มืออย่างหนึ่งกับสองร้อยมืออย่างหนึ่งกับร้อยกว่าแล้วก็เฮ็ด
เอาในล็อตหนึ่งนี่เก็บอยู่สิบสี่มื้อนี่รวมรวมกิโลนี่ ได้พอพันกิโลบ่
ห่วยย่างหลายกับสองร้อยกว่าสามร้อยอืม
โอตีซ้ำนั่นหนึ่งติอ๋อ
แม่ซ้ำมันย่างสุดๆกับสามร้อย
สิบสี่มื้อนี่ไหม
จังหวะ
โอ้หลายสุดก็สิสามร้อยโลว่าติ
เออสามร้อยโลมันก็หนักไปแล้วที่นั่น
อืม
มันได้กำไรหลายเติบบ่ดีสามร้อยโล
อืม คุณพี่น้องเอามองหันเว้นไว้เห็นหยังง่ายนั่นน่ะ
ปลูกพี่กายเด้
อ๋อเว้นเว้นบ่นี่นี่นี่ไหมนี่ไหมนี่ไหมสิ
มึง อันนี้มองนี่เท่ขี่มันตัวน่ะ
อ๋อหมองเทขี่มัน
อืม
เขามีบอกกันเนาะพี่น้อง
นั่นเดี๋ยวบอก
ใส่กันนะอันย้ายพาพี่น้องไปเบิ่งบอกกันนะบ่
นั่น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 
อ่ะเดี๋ยวมาย้ายยางมานะจะเข้านี่ นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวอันสิไปเบิ่งอุปกรณ์เห็ดเห็ดของย้ายเนาะว่ามีหยังแหน่เอาเอาอันนี้ก้อนก็ได้นี่ อันนี้นี่เขาเอิ้นว่า
ไม่กง
ไม่โกง เฮ็ดจังไดล่ะเวลาโกง เฮ็ดให้ผู้สาธิตไปเบิ่งง่ายๆเอา
เราก็จับทางนั้น
อ๋อ
เสียบลงมาเลย
นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง
อืมนี่เออ
จังสี่ค่ะ
นี่
นี่โอ
ย่ามก้ง
อันในแปลงหนึ่งนี่จักไม้จักอัน
ยี่ยี่สิบสองไม้
ยี่สิบสองไม้พี่น้องสิเฮาเฮ็ดเองเลยเห็นบ่
เวียน
โอ้ใส่เวลาแต่ว่าส่วนมากก็สิใส่เป็นไม้เก่าเนาะบ่ได้เฮ็ดใหม่เฮ็ดเทื่อเดียวจบเลย
ไม่เก่าขันมันบ่ผูเฮาก็ เสริมน้ำเรื่อยๆวันเถอะ
อ๋อแล้วอันนี้ได้บันใส่เฮ็ดหยังเสียมนี่กับขาด
อันนี้ก้นอันขาดนี่กวดเฮ็ดแปลงอันขาดนั่นซักขี้มันใส่คุ
อ๋อ
ขาดเล็กไงนั่น
เดี๋ยวนะพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่ง จังสิเห็นแต่เราเนี่ยเอาก่อนนะยายเนาะ เอ้ายายบอกเพิ่นว่าอันนี้ใส่เฮ็ดหยังก่อน
อันนี้ใส่เฮ็ด กวดแปลงจังซี่
อ๋ออันนี้เฮ็ดไหนก็ซักขี้มัน
ซักขี้มันใส่คุ
อ๋อซักใส่คูเอาใส่คูสิ
เออแม่น
อ๋อ
อันนี้กวดแปลงคือจังซี่
เขาเอิ้นว่าบักจกแม่นว่านี่
ขาดไงเพิ่นเอิ้นเนาะ
ขาดใหญ่
เออ
นี่ค่ะพี่น้องอร่อยลั่นทุ่งก็บ่เคยเห็นจักเทียพะนะนี่ขาดใหญ่พะนะสำหรับปลูกเห็ดโดยเฉพาะแม่นบ่
แม่น
นี่อันนั้นขาดน้อยติ
ขาดน้อยกวดแปลง
โอ้
ตีแปลงมันสิอัดบักจังซี่แหม้
โอ เอาบัดนี้ มีมีอีกอย่างหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งค่ะเพราะว่าเฮาต้องเบิ่งให้ครบ อันสายยางนี่ก็เป็นเฮาเฮาเฮ็ดทอมาผีเลยแม่นบ่
แม่นต่อจากต่อจากรถไฟเหล็กมาเลย
ปั๊มอยู่บุญแม่นบ่
ปั๊มอยู่เทิงโน่นพุ่นล่ะ
ปั๊มมาเลย อุปกรณ์ก็หลายอย่างพี่น้องสายยางก็เป็นใส่ เปิดน้ำมาใส่ อันนี้แม่นหยังตัวนี้อันนี้
นี่ละบอกมันนี่บอก
ตัวนี้ไหม
แม่นอันตำแนวตำเทเทขี้มันลงหันเฮาก็ตำตัวนี้แหม
แนวตำ อ๋อเทลงเหรอเขาเทจังสีลง
เออให้มันแกน
ให้มันแกนให้มันเป็นอยู่ในโอ
เออ บัดเฮาอันฉีดน้ำมันจังบ่อันพัง
โอ้มันจังเป็นก่อนดีเนาะ
แม่น
โอ้นี่พี่น้องเฮ็ดเองมาเล่นบ่ค่ะนี่
แม่น
เพิ่นเฮ็ดเองหมดเลยค่ะ จังซั่นล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะพาพี่น้องมา เรียนรู้วิธีการเฮ็ดเห็ดนะคะเห็ดเฟี้ยงเห็ดเฟี้ยงนี่เนาะ
แม่น
เห็ดเฟี้ยงค่ะ อันว่าปลูกจังใดใส่งบประมาณเท่าใด ปลูกจักมือจังใดเก็บนะคะกะอธิบายไปในคลิปแล้วนะคะ นี่ค่ะค่ะสมมุติว่าผู้ใดอยากได้เห็ดนะคะสามารถติดต่อยายแพงได้เลยค่ะอยู่บ้านหนังจอกนะคะบ้านหนังจอกหมู่สองตำบลนาใหญ่
หมู่สามตำบลนาใหญ่
โอ้หมู่สามพี่น้องอำเภอสุวรรณภูมิค่ะพี่น้อง อย่าลืมนะพี่น้องเด้อก่อนสิไปกับฝากกดไลค์กดแชร์เพจอร่อยลั่นทุ่งน้ำค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนสวัสดีค่ะ มาพี่น้องเมียบ้านมาที่นี่ สิไปส่งยายน้ำขับเรามาวะ
บ่ได้ไปส่งดอกสิไปเข้าไปสวนอีกอยู่ไปเก็บบักพริก
อ๋อ จ้า
เที่ยงไปกิน แสดงว่างัวหน่อยมาข้านตรงนี้เลย ของไว้เลี้ยงไก่มันแก่กะ
อ๋อนี่จ้าตกไว้ที่เอาไปดำบ่เฮ้ยตกแล้วตก
กะ ดำดำนี่
บ่ทันได้ไถเลื่อนมาเนี่ย
บ่ คันไถ
โอ้หญ้าคือหลายแท้
ถ้าบ่มีหมองกินคนบ่ได้มันเดือดเดือดเลย